มหิลามุขชาดกค่ะใกล้ทางไหนไปทางนั้นที่มาแล้วก็มูลเหตุของเรื่องนะคะมหิลามุขชาดกนั้นค่ะอยู่ในขุททกนิกายชาดกเอกนิบาตกุรุงควรรคค่ะถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่แปดภิกขุวรรคเรื่องอัญญตระวิปักขเสวกภิกขุวัตถุว่าพระพุทธองค์ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งซึ่งไปคบหากับภิกษุผู้เป็นศิษย์ของพระเทวทัตจึงตรัสชาดกนี้ความย่อว่าพระเทวทัตครั้นทำให้อาชาติศัตรูราชกุมารทรงเลื่อมใสแล้วก็มีลาภสักการะเนี่ยเกิดขึ้นมากมายโดยพระราชกุมารนั้นค่ะโปรดให้สร้างวัดถวายพระเทวทัตที่ตำบลคยาศีสะพร้อมทั้งโปรดให้จัดอาหารชั้นดีมีรสอร่อยเลิศถวายวันละห้าร้อยสำรับเพราะเหตุมีลาภสักการะมากอย่างนี้ค่ะทำให้พระเทวทัตนั้นก็มีบริวารมากขึ้นพระเทวทัตก็อยู่ที่วัดนั้นค่ะร่วมกับบริวารของตนสมัยนั้นค่ะมีสหายสองคนอยู่ในเมืองราชคฤห์ค่ะได้มาบวชในพระศาสนาแต่คนหนึ่งบวชกับพระพุทธเจ้าอยู่ที่วัดเวฬุวันอีกคนหนึ่งก็บวชกับพระเทวทัตอยู่ที่วัดคยาศีสะทั้งสองรูปเนี่ยได้พบกันบ่อยๆมาวันหนึ่งนะคะรูปที่เป็นศิษย์ของพระเทวทัตเนี่ยชักชวนรูปที่เป็นศิษย์ของพระพุทธองค์ว่าจะมาทนเที่ยวบิณฑบาตให้เหงื่อไหลทุกวันทุกวันทำไมกันไปอยู่ที่วัดคยาศีสะด้วยกันจะดีกว่าที่นั่นเนี่ยจะมีอาหารดีๆมีรสเลิศฉันทุกวันข้าวปายาตก็ไม่มีที่ไหนสู้ได้ถ้าไปอยู่ที่วัดคยาศีสะก็จะได้ดื่มยาคูที่อร่อยอร่อยแต่เช้าจากนั้นก็ฉันของเคี้ยวของฉันก็ประมาณสิบแปดอย่างแล้วก็จะได้บริโภคโภชนะที่มีรสเลิศต่างๆอย่างนี้ไม่สมควรจะไปหรือพระที่เป็นศิษย์ของพระพุทธองค์ค่ะถูกชวนบ่อยเข้าจึงตกลงรับปากไปตั้งแต่นั้นมาค่ะเธอก็ไปขบฉันที่วัดคยาศีสะแล้วก็กลับมาวัดเวฬุวันบ่อยครั้งโดยที่พระในวัดเวฬุวันเนี่ยไม่มีใครทราบแต่เธอไม่อาจจะปกปิดไว้ได้ตลอดไปค่ะไม่นานนักเรื่องก็ถูกเปิดเผยออกมาเพื่อนพระด้วยกันจึงถามเธอว่าจริงหรือไม่ที่มีข่าวว่าคุณนั้นไปฉันอาหารที่เขานำไปบำรุงพระเทวทัต บ่อยๆเธอก็ตอบตามตรงว่าไปจริงอย่างที่เป็นข่าวอาหารนั้นค่ะพระเทวทัตไม่ได้ให้ตนเป็นแต่คนอื่นเขาให้เพื่อนพระจึงบอกว่าพระเทวทัตเป็นเสี้ยนหนามต่อพระพุทธศาสนาเป็นคนทุศีลหลอกให้อาชาติศัตรูราชกุมารเนี่ยเลื่อมใสแล้วทำให้ลาภสักการะนี้เกิดขึ้นแก่ตนโดยไม่ชอบธรรมจากนั้นก็พาเธอไปเฝ้าพระพุทธองค์พร้อมทั้งกราบทูลเรื่องให้ทรงทราบพระบรมศาสดาค่ะก็ได้ตรัสถามภิกษุรูปนั้นว่าไปฉันอาหารของพระเทวทัตที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบธรรมมาจริงหรือเธอก็กราบทูลคำเดิมว่าพระเทวทัตมิได้ให้อาหารแก่ข้าพระองค์เป็นแต่คนอื่นเนี่ยเขาถวายข้าพระองค์ฉันอาหารที่เขาถวายนั้นพระบรมศาสดาจึงตรัสว่าในเรื่องนี้เธออย่าได้พูดเลี่ยงเลยพระเทวทัตเป็นผู้ประพฤติไม่เหมาะสมเป็นคนทุศีลเธอบวชในพระศาสนานี้แล้วภักดีต่อคำสั่งสอนของเราตถาคตแต่เหตุไฉนจึงได้ไปฉันโภชนะของพระเทวทัตเล่าเธอไปคบค้ากันประจำก็จะมีความคิดความเห็นเช่นเดียวกันไปด้วยดังนี้แล้วได้ตรัสเล่าเรื่องนี้ค่ะเนื้อเรื่องนะคะอตีเตในอดีตการนานมาแล้วค่ะครั้นพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสีพระโพธิสัตว์อุบัติเป็นอมาตย์ผู้ถวายอนุศาสน์อรรถกธรรมแด่ท้าวเธอก็พระเจ้าพรหมทัตนั้นค่ะทรงมีช้างต้นมงคลหัตถีเชือกหนึ่งมีชื่อว่ามหิลามุกช้างนั้นเป็นช้างที่ฝึกฝนมาดีแล้วนะคะคือเสงี่ยมเรียบร้อยไม่ทำร้ายใครนะคะอยู่มาวันหนึ่งค่ะก็มีพวกโจรกลุ่มหนึ่งมานั่งปรึกษาแผนการปล้นกันที่ข้างโรงช้างต้นด้วยเห็นว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยโจรก็ได้แนะนำวิชาโจรแก่ลูกน้องว่าเราต้องเจาะอุโมงค์อย่างนี้ต้องตัดช่องเข้าไปอย่างนี้ต้องทำอุโมงค์แล้วก็ช่องให้โล่งเตียนเหมือนทางเดินแล้วจึงขนทรัพย์สินออกมาเมื่อจะขนทรัพย์สินนะคะต้องฆ่าหรือว่าทุบตีเจ้าทรัพย์สินก่อนแล้วค่อยขนออกมาเมื่อทำอย่างนี้ก็จะไม่มีใครกล้าหือได้ธรรมดาว่าโจรจะต้องไม่มีศีลมีมารยาทอะไรต้องโหดเหี้ยมหยาบคายอย่างเดียวพวกโจรพากันมาปรึกษาอย่างนี้หลายคืนติดต่อกันนะคะจนช้างมหิลามุกนี่คิดว่าคนเหล่านี้มาสอนเราให้เรียนรู้วิธีเช่นนี้จึงกำหนดจดจำไว้และคิดว่าต่อไปเนี่ยเราต้องโหดเหี้ยมหยาบคายดังนั้นในวันรุ่งขึ้นจึงได้จับควานช้างที่มาดูแลเนี่ยฟาดที่พื้นจนตายวันต่อต่อมาก็ฆ่าคนที่เข้าใกล้ตายไปอีกหลายคนจนไม่มีใครเนี่ยกล้าเข้าใกล้ค่ะพวกราชบุรุษจึงนำเรื่องช้างมหิลามุกดุร้ายแล้วก็เที่ยวฆ่าคนเนี่ยกราบทูลพระราชาให้ทรงทราบพระองค์จึงรับสั่งให้อำมาตย์โพธิสัตว์ไปตรวจดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนทำให้ช้างทรง ซึ่งเคยสงบเสงี่ยมเนี่ยกลายเป็นสัตว์ดุร้ายไปได้อำมาตย์โพธิสัตว์ไปตรวจดูที่ตัวช้างก็ไม่พบว่าเป็นโรคอะไรจึงพิเคราะห์ดูก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าช้างต้นน่าจะได้ยินถ้อยคำของใครๆซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงช้างแล้วคิดว่าเขาให้ตนศึกษาสำเนียกจึงได้ปฏิบัติตามถ้อยคำนั้นเลยกลายเป็นสัตว์ดุร้ายไปเมื่อสันนิษฐานแล้วนะคะก็ได้ถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลโรงช้างว่าในเวลากลางคืนเนี่ยมีใครมานั่งสนทนากันที่ใกล้ๆโรงช้างบ้างหรือไม่เจ้าหน้าที่จึงเล่าว่าหลายวันมานี้ก็มีพวกโจรมานั่งปรึกษากันที่ใกล้ๆโรงช้างพระโพธิสัตว์จึงได้ทราบชัดถึงสาเหตุที่ทำให้ช้างทรงเป็นอย่างนั้นเข้าเฝ้าพระราชาแล้วก็กราบทูลข้อเท็จจริงให้ทรงทราบเมื่อท้าวเธอตรัสถามว่าทำอย่างไรจึงจะแก้ไขได้จึงกราบทูลว่าควรจะจัดสมณพราหมณ์ผู้มีศีลสงบเรียบร้อยไปนั่งสนทนาเรื่องที่เป็นศีลเป็นธรรมกันใกล้ๆโรงช้างต้นนั้นท้าวเธอทรงเห็นชอบด้วยจึงตรัสให้ไปเชิญพวกสมณพราหมณ์ไปสนทนากันที่โรงช้างต้นตามคำกราบทูลแนะนำของพระโพธิสัตว์สมณพราหมณ์เหล่านั้นค่ะจึงไปนั่งคุยกันที่ใกล้ๆโรงช้างพอให้ช้างเนี่ยได้ยินถนัดโดยคุยถึงเรื่องที่เกี่ยวกับศีลว่าไม่ควรแตะต้องใคร ไม่ควรฆ่าใคร ควรเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลาจรวัตรควรประกอบด้วยความอดทนความเมตตาความเอ็นดูดังนี้ค่ะช้างมหิลามุขค่ะได้ยินอย่างนั้นบ่อยๆเข้าก็เข้าใจว่าคนเหล่านี้บอกให้ตนเนี่ยศึกษาสำเนียกอย่างนี้จึงตั้งแต่นั้นมาก็ได้กลับสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเหมือนเดิมพระราชาตรัสถามพระโพธิสัตว์ว่าช้างทรงของพระองค์เนี่ยกลับเป็นช้างที่สงบเสงี่ยมเรียบร้อยแล้วหรือยังพระโพธิสัตว์กราบทูลว่าช้างต้นกลับเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วแล้วกราบทูลต่อไปว่าช้างต้นมหิลามุขเที่ยวรังควานผู้คนเพราะได้ฟังคำของพวกโจรก่อนต่อมาพญาช้างได้ดำรงอยู่ในคุณทั้งปวงเพราะได้ฟังคำของผู้สำรวมดีแล้วพระราชาตรัสชมเชยพระโพธิสัตว์ว่าทราบอัธยาศัยแม้ของสัตว์เดรัจฉานแล้วพระราชทานยศใหญ่ให้แก่พระโพธิสัตว์พระบรมศาสดาค่ะครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่าช้างมหิลามุขในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุผู้ไปคบหาช้างฝ่ายผิดรูปนี้พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์อำมาตย์ก็คือพระองค์เองดังนี้สำหรับสาระที่ได้จากชาดกนี้นะคะคบคนเช่นใดก็ย่อมเป็นคนเช่นนั้นนะคะอย่างที่เขาบอกไว้คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะคะการคบหากันนั้นนะคะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์แต่ว่าการคบหานั้นก็มีทั้งผลดีและผลเสียอยู่ที่ว่าคบหากับใคร ถ้าคบหากับคนดีก็มีผลดีตามมา ถ้าคบหากับคนไม่ดีก็มีผลเสียตามมาเป็นเรื่องธรรมดานะคะ คนดีท่านก็เรียกว่าบัณฑิต คนไม่ดีท่านก็เรียกว่าคนพาล ท่านให้เลือกคบแต่บัณฑิต ไม่ควรคบคนพาล เพราะคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล อย่าว่าแต่มนุษย์จะเปลี่ยนเป็นไปตามคนที่ตนคบเลยแม้สัตว์เดรัจฉานค่ะ ที่พอรู้คำหรือกิริยาของคน ก็ยังเปลี่ยนนิสัยไปตามที่คนพูดให้ฟัง หรือทำให้เห็นไปได้นะคะ หรือแม้แต่ต้นไม้ต่างพันธุ์ค่ะ หากอยู่ใกล้กันก็เปลี่ยนสภาพไปตามกันได้ อันนี้สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าใครมีสัตว์เลี้ยงลองสังเกตสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงนะคะ เขาก็จะเลียนแบบพฤติกรรมเอ่อของมนุษย์ที่เลี้ยงเขาอะนะคะ ลองลองสังเกตง่ายๆ หลายๆ หลายๆอย่างนะคะ อย่างสัตว์เลี้ยงอย่างหมาหรือว่าสุนัขเนี่ยนะคะ มันก็จะมีพฤติกรรมที่เอ่อใกล้ๆกันนะคะ ถึงแม้ความฉลาดอาจจะสู้คนไม่ได้แต่ว่าหลายๆอย่างนะคะ ก็ทำให้เขาเห็นเนี่ยเขาก็จะทำตามนะคะ ดังนั้นค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เพื่อไม่ให้ต้องเปรอะเปื้อนมัวหมอง แล้วก็เพื่อป้องกันความหายนะที่จะตามมาค่ะ จึงไม่ควรคลุกคลีคบหากับคนไม่ดีที่จะนำพาให้ต้องเปลี่ยนสภาพไม่ดีตามไปด้วยค่ะ หลีกเลี่ยงเสียให้ไกลไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ ถ้าไม่ระวังตัวให้ดีนะคะ เชื้อพาลก็อาจเข้ามาฟักฝังตัวอยู่ในตัวเราหรือว่าในความคิดของเราโดยไม่รู้ตัว เมื่อเจริญเต็มที่แล้วก็จะแผลงฤทธิ์ให้เราเนี่ยกลายสภาพเป็นคนเสียคนไปก็ได้นะคะ ระวังตัวไว้ก่อนได้เป็นดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ